CPANEL เนี่ยเราเป็นผู้ผลิต Precast นะครับด้วยระบบ Fully Automate กับ Fully Integration Software นะครับจากเยอรมันนะครับ ถ้าหลักๆเนี่ยเอาให้เข้าใจง่ายเนี่ยคือเราจะรับแบบสถาปัตย์ของลูกค้ามานะครับแล้วก็ดีไซน์โครงสร้าง ตัดเป็นชิ้นนะฮะด้วยระบบ ทรี ดี ที่เป็นซอฟต์แวร์สามมิตินะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยจะเป็นขนาดจริงทั้งหมด นะครับแล้วก็ผลิตโดยระบบ robotic แล้วก็ส่งไปลูกค้าติดตั้งนะครับ เอ่อ business model เราจริงๆเนี่ยเราเราตั้งใจจะเป็น human replacement หมายความว่า target เราจริงๆเนี่ยเราดูว่าตรงไหนที่มันมีมันมีการใช้แรงงานที่สิ้นเปลืองเนี่ยเราก็จะเราก็จะเอาพวก robotic หรือซอฟต์แวร์เนี่ยเข้าไปแทนนะครับ จริงๆภาพภาพนี้เห็นมาตั้งนานแล้วนะว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์หรือธุรกิจ construction ทั้งหลายเนี่ย คนมันเริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับคือประเทศที่มันเริ่มพัฒนาแล้วอ่ะคนมันจะไม่ค่อยอยากทำงาน construction เนาะ นะครับเพราะนั้นเนี่ยไอ้กลุ่มนี้มันจะขาดแคลนไปเรื่อยๆนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ากลุ่มพวกนี้ค่าแรงก็จะพุ่งขึ้นเร็วด้วยนะครับถ้าไปดูดีประเทศพัฒนาแล้วนี่ค่าแรงก่อสร้างค่อนข้างแพงนะครับเพราะนั้นเนี่ยพอเราเข้าไปเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างจะจะจะตอบโจทย์ลูกค้าแหละ นะครับเพราะปัจจุบันนี้ก็ก็เห็นได้จากเอ่อ responsive ที่ลูกค้าเรียกเราเข้าไป บริการนะครับหรือว่าหรือว่าเข้าไป ทำงานให้ ปัจจุบันมันแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆเนาะมันก็เป็นทั้ง developer กับเป็น contractor นะครับ เมื่อก่อน developer อยู่ประมาณสักแค่ประมาณสัก แปดสิบปลายๆเก้าสิบต้นๆนะครับตอนนี้ก็คือขึ้นมาเก้าเกือบเกือบเก้า เก้าสิบปลายๆแล้วนะครับเหตุผลเพราะว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ย งานก่อสร้างตอนนี้ ถ้าเป็นงานแนวราบเนี่ย developer ซื้อเองนะครับแต่ถ้าเป็นงานแนวสูงอะ contractor จะเป็นคนซื้อทีนี้ผมว่าเราเห็นภาพกันอยู่แล้วเราว่างานแนวสูงมันค่อนข้างหายมาหลายปีแล้วเนาะจริงๆ จริงๆคนชอบคิดว่าอสังหามันมัน oversupply ไหมหรืออะไรเงี้ยจริงๆภาพนั้นมันเกิดขึ้นแค่คอนโดแต่ถ้าเป็นแนวราบนี่คนละเรื่องเลยนะแนวราบมันเป็นอะไรที่ที่จริงๆสินค้าขาดด้วยซ้ำยิ่งถ้าปีนี้ ภาพชัดนะ ว่า งานแนวราบยิ่งก่อสร้างด้วย conventional เนี่ยคือเขาไม่สามารถที่จะก่อสร้างได้แล้ว มันเลยกลายเป็น supply มันเริ่มขาด นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นจุดที่เราเข้าไปเข้าไปทดแทนตรงนี้แหละ เออ Strength CPANEL เราเป็นเราน่าจะเป็นหนึ่งในผู้ผลิตไม่กี่เจ้านะที่เราทำต้นทุนได้เท่ากับ conventional แล้วก็เราทำอยู่ในกำไรระดับสูงนะครับจริงๆกำไร gross margin เราอะช่วง สาม ปีให้หลังเนี่ยเราอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์บวกๆนะครับอย่างปีล่าสุดเราก็อยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ bottom line เราอยู่ประมาณ สิบ กว่า นะครับซึ่งถ้าถามว่า ตรงนี้เนี่ยในธุรกิจคอนกรีตจริงๆมันก็ไม่ค่อยไม่ไม่มีใครเขาทำได้เลเวลประมาณนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็ต้องบอกว่าเรื่อง economy of scale นะครับจริงๆเราเป็นบริษัทซอฟต์แวร์ด้วยนะครับแล้วเราเป็นพวกใช้ robotic ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราผ่านจุด break even ไปแล้วอะกำไรเราจะจะโตเร็วกว่ายอดขาย นะครับมันจะถ่างเร็วกว่า นะครับอันนั้นคือจุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วนั่นเป็นจุดที่มาเลยนะว่าถ้าเราขึ้นโรงงานสองเนี่ย ไอ้จุดเด่นเรื่อง economy of scale กับเทคโนโลยีมันจะยิ่ง capitalize เยอะขึ้นนะครับมันจะยิ่งมันจะยิ่งแบบโตดีขึ้นนะครับ Backlog เนี่ยอันนี้นะวันที่ สิ้นเดือนมิถุนายนนะครับหกสี่เนี่ยจริงๆเรามีอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านนะครับก็จริงๆรับรู้ไปปีนี้ประมาณ สองร้อย ไปปลายๆนะครับแล้วก็ปีหน้า ห้าร้อย นิดๆนะครับแล้วปีถัดไปอีก สี่ร้อย กว่า คือเห็นได้เลยว่าถ้าดูจากยอดขายเฉลี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างมั่นใจได้ว่ามันโต โตตั้งแต่ backlog ธรรมดาเลยนะครับ ซึ่งเรายังไม่ได้นับว่าจริงๆแล้วในอนาคตปกติ backlog มันจะโตขึ้นไปอีกนะครับ จริงๆ อี อี ซี นี่ดีกับเรามากเลยนะ สองเรื่องนะครับที่เป็นเอฟเฟกที่มาแล้วตั้งแต่ปีนี้นะครับจริงๆจะเห็นว่า structure ของของลูกค้าเราเริ่มเปลี่ยนเป็น factory นะครับจริงๆมันก็เลยดีเรื่องหนึ่งเพราะว่าคนชอบเข้าใจว่าเราขายแค่อสังหา เราขายแค่บ้านแนวราบนะครับจริงๆเราไม่ได้สนเลยนะ เราสน residential residential คือตึกที่มีคนใช้ อะไรที่เป็นตึกที่มีคนใช้แล้วมีกำแพงอะครับอย่างเงี้ยคือเราเรา service ได้เพราะฉะนั้นช่วงที่ผ่านมาโรงงานก็เลยเริ่มเข้ามาเยอะนะครับเพราะมันอยู่เราอยู่ในเขตนั้นพอดี หนึ่งอย่างที่สองเนี่ยการเข้ามาของโรงงานนะครับจริงๆต้องบอกว่าการเข้ามาของโรงงานล็อตนี้เป็นข้อดีเรื่องหนึ่งคือส่วนใหญ่เป็นโรงงานต่างประเทศ เหตุผลเรื่องหนึ่งคือมันเป็น trade war ระหว่างจีนกับอเมริกาเนี่ยมันก็เลยทำให้ประเทศไทยเนี่ยมันเหมือนเป็นไข่แดงในการที่มาเปลี่ยนสัญชาติสินค้า มันก็เลยทำให้มันมีโรงงานจากต่างประเทศต้องเข้ามาตั้งเพื่อที่จะเปลี่ยนสัญชาติสินค้านั่นแหละ กลายเป็นว่ามันเลยมีคน move in นะครับ ก็ไอ้ลักษณะของการคน move in เนี่ยมันจะต้องการอสังหาเยอะขึ้นนะครับอันหนึ่งมาจากชาวต่างชาติสองเนี่ยมันจะมาจากคนที่เข้ามาหางานทำ นะครับ forecasting เนี่ย ผมว่าปริมาณคนที่ย้ายเข้ามาอยู่ใน อี อี ซี มันจะสูงมากเลยนะแล้วมันจะโตเร็วมากเพราะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นจุดดีนะครับอีกเรื่องหนึ่งคือมันมีเอฟเฟกต์มาจากเรื่องตอนโควิดด้วยนะครับแล้วก็พวกเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันทำให้เกิดเอฟเฟกต์หนึ่งเขาเรียกว่า deurbanization มันทำให้คนย้ายออกนอกเมือง เพราะฉะนั้นการที่เราเป็น ต่างจังหวัดที่มีเราอยู่ในเขตต่างจังหวัดที่มันมีปริมาณมีปริมาณงานให้ทำเนี่ยค่อนข้างสูงเนี่ย มันจะทำให้ deurbanization เนี่ยมันกระจายคนจากที่ที่หนาแน่นกว่ามาที่เราเยอะเราค่อนข้างได้เอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างดีกับ อี อี ซี ครับ ครับ ถ้าถ้ามองกันตรงๆนะความเสี่ยงความเสี่ยงหลักๆเนี่ยที่ผมคิดว่านักลงทุนอาจจะมองนะคือไอ้เรื่องความผันผวนของราคาวัตถุดิบมากกว่านะครับเพราะจริงๆเนี่ยหนึ่งในวัตถุดิบหลักเรามันคือเหล็ก ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าเหล็กเนี่ย ผมจริงผมอยู่ในวงการนี้มานานนะอยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าปี จริงๆที่เห็นราคาเหล็กมันขึ้น surge แบบผิดปกติอะ ที่เราเห็นในช่วงที่คล้ายๆต้นต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย มันมีแค่สองครั้งเองนะในยี่สิบปีมันก็จะขึ้นเร็วมาก แล้วก็อาจจะ drop เลยนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราดูเทรนด์แล้วว่ามันมันไม่ได้มี long term effect เท่าไหร่นะครับหนึ่งอย่างที่สองเนี่ย จริงๆแล้วด้วยความที่อยู่ในวงการนี้มานานแล้วก็แล้วก็ผมว่ามันไอ้พวกราคา commodity พวกนี้มันเป็นราคาที่ทุกคนรู้เพราะฉะนั้นเวลาพวกนี้มันรู้อะครับเราก็สามารถที่จะคุยกับลูกค้าให้เขาขึ้นราคาให้เราได้นะครับอันนี้ลูกค้าทุกคนทราบดี นะครับก็ก็เลยถือว่ามันเป็นความเสี่ยงที่บริหารได้เนาะ เมื่อกี้ที่พูดถึงในส่วนของเอ่อเรื่องของน้ำท่วมเนาะ จริงๆต้องบอกว่าไอ้พวกน้ำ นะครับเอ่อน้ำเนี่ยจริงเป็นอุปสรรคของงานก่อสร้างนะ แต่ว่าถ้าถ้าพูดถึงว่าไอ้น้ำท่วมแล้วฝนอย่างเงี้ย Precast มันเลยกลายเป็นจุดที่ดี คือจริงๆเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าทำงานพวกก่ออิฐฉาบปูนเนี่ยเวลามีฝนตกวันนั้นหยุดไปแล้วนะ แต่ถ้าเกิดเป็น Precast เนี่ยจริงๆแค่ฝนหยุดเขาก็ตั้งต่อได้แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกไอ้พวกฤดูกาลหรืออะไรทั้งหลายที่กระทบระยะเวลาการก่อสร้างหน้างานจริงๆกลายเป็นตัวขับให้ Precast อ่ะมันใช้งานเยอะขึ้น ถ้าไปดูอย่างเมืองนอกถ้าเป็นหน้าหนาวยาวๆเนี่ยเขาจะเหลือเวลาก่อสร้างสั้นมากนะ Precast ก็ยิ่งมาจริงๆไอ้พวกหน้าฝนอะไรเงี้ย Precast เลยเป็นตัวที่ดีครับ ต้องบอกก่อนว่าเราระดมทุนมาชัดนะว่าเราต้องการสร้างโรงสองนะครับด้วย capacity อีกหนึ่งเท่า เพราะนั้นเนี่ยก็ก็ถ้าเกิด full capacity เมื่อไหร่มันคือ expect expect ได้ประมาณเท่าเท่ากว่าๆนะครับอันนี้อันนี้คือ growth ที่ที่เรามองนะครับแล้วก็แผนจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเราดู replacement rate อันนี้เป็นสิ่งที่เราคาดหวังอยู่แล้วนะครับเอ่อ pre ว่า precast จะเข้าไปแทนการก่อสร้างปกติ ซึ่งอัตราตอนนี้เร็วมากนะครับ target จริงๆคือคือบางคนเห็นเรามาจากคอนกรีตอะชอบถามว่าเราเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า เราจะ change อะไรไหมจริงๆสำหรับเราเราเป็นคน disrupt ชาวบ้าน แล้วเราใช้ robotic อยู่แล้ว เราตอนนี้ strategy เราไม่ใช่ไม่ใช่ change strategy เราเป็น growth เราต้อง growth ให้เร็วเท่ากับไอการที่ sector มันโตนี่แหละครับ อันนั้นคือสิ่งที่เรา target ครับ ผมคิดว่าเราเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ทำ margin ได้ระดับสูงนะครับ และไอ้ margin ที่มันทำได้ระดับสูงมันเกิดจาก internal control เรา มันเป็น capacity ในการจัดการของเรานะครับเอ่อซึ่งอันนี้เป็นภาพที่เห็นได้ต่างจากคนอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากถ้าผมผมแค่คิดในภาพกว้างๆว่าถ้าอยากลงทุนในใครที่ ไปกับ megatrend ที่โตแน่ๆนะครับ แล้วก็มีมีความสามารถในการ execute นะครับ ไม่ใช่แค่มี business model นะ มีมี capacity ในการ execution strategy ตัวเองสูงๆเนี่ยผมคิดว่า CPANEL คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีครับ
ผู้ประกอบการ Precast เนี่ยมีพอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับตลาดของอสังหาริมทรัพย์เนี่ย Precast ยังมีอัตราที่ที่ไม่สูงนะครับเมื่อเทียบกับการก่อสร้างแบบ conventional นะครับอันนี้พื้นฐานก่อนอันที่สองก็คือว่า ผู้ประกอบการนั้นที่ทำ Precast มาเนี่ยอัตราการทำกำไรก็ไม่ได้โดดเด่นเท่ากับ CPANEL นะครับ CPANEL มีอัตราการ ทำกำไรที่โดดเด่นมากนะครับก็จะมีคำถามต่อไปว่าทำไมถึงโดดเด่นเหนือ คู่แข่งได้อย่างอย่างชัดเจนนะครับก็ต้องมีพื้นฐานอยู่ สองสาม เรื่องเรื่องแรกก็คือว่าคุณชาคริตเองเนี่ยซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็นผู้บริหารหลักของ CPANEL เนี่ย โดยส่วนตัวคุณชาคริตเนี่ยอยู่ในครอบครัวของ ซี ซี พี มาก่อนเป็นผู้บริหาร ซี ซี พี มาก่อนนะครับแล้วก็ สปินตัวเองออกมาทำธุรกิจนี้นะครับเพราะนั้นก็เรียกว่าตั้งแต่เด็กเนี่ย เห็นผลิตภัณฑ์คอนกรีตที่ทำโดย คุณพ่อมาตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็เข้าเป็นผู้บริหารหลักของ ซี ซี พี ด้วย จะมีความรู้ความเข้าใจนะครับแล้วก็มี ประสบการณ์นะครับในผลิตภัณฑ์คอนกรีตมาเป็นอย่างดีนะครับผมว่าไอ้พวกนี้มีปัจจัยจริงๆนะครับที่ทำให้การกำเนิดของ CPANEL ภายใต้การก่อตั้งของคุณชาคริตเองนะครับภายใต้การบริหารงานของคุณชาคริตเองเนี่ยทำให้ smooth นะครับแล้วก็ การดำเนินงานเนี่ยสะท้อนไปที่ผลประกอบการนะครับบวกกับข้อที่สามก็คือเรื่องของว่าคุณชาคริตมีพื้นฐานการศึกษาจบทางด้านบัญชีนะครับมานะครับแล้วก็มี character ที่ลงรายละเอียดนะครับเป็นผู้บริหารที่ยังมีอายุไม่มากสี่สิบกว่าแล้วก็เป็นคนหนุ่มยังไฟแรงนะครับคุณชาคริต มีการให้ความสำคัญกับการดูรายละเอียดเรื่องต้นทุนเรื่องค่าใช้จ่าย ให้ความสำคัญกับเรื่องมีความรู้ความเข้าใจเรื่องบัญชีการเงินก็ทำให้ เก็บทุกเม็ดแหละนะครับก็ดูรายละเอียดทุกทุกส่วนของงบการเงินก็ทำให้สะท้อนไปในเรื่องของผลประกอบการที่ที่โดดเด่นครับ